สวัสดีครับผมเพชรน้ำเอก ส.เปรมบุตรครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสองอาทิตย์กว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์เจริญวิทย์ครับ
อยู่ที่
คลองสาม
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้าง
ก็มีวูคองแล้วก็พี่ในค่าย
อ่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณร้อยแปดสิบสอง
น้ำหนักไปไป
ประมาณหกสิบสองหกสิบสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือก็ได้
วันนี้เลยต้องมาเจอจากัวเนาะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมต่อยจากัวยัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือ
วันนี้เจอจากัวนะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็เรื่อยๆ
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขไว้คุยเดียว
ครับ
ล่าสุดก็ต่อยไว้ที่
ต่อยที่นี่ครับ
อ่าวันนั้นต่อยกับ
ทรงเดชครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ผมชนะน็อกครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อย ร้อยยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดด้วยครับ
อืมแต่วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบหกเนาะ
ครับ
เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่จุดสอง
อยู่สองเดี๋ยวเดินไปเดินมายืดเส้นยืดสายหน่อยน่าจะผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ
คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เอ่อประมาณแปดสิบห้า
คนจังหวัด
ปทุมครับ
เด็กปทุมเอาฝากเชิญช่วยแฟนครับ
ฝาก เอฟ ซี ชาวปทุมช่วยเป็นกำลังใจครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอให้โชคดีมาครับ